ใช่ตวงไอ้นู่นฮะไม่ใช่แหม นี่มันเหนียวเหนียวติดตรงเท้าด้วยครับใช่
ครับ นุ่มสบายนะครับ
ใช่ครับผม
แล้วจริงๆแล้วเป็นคนที่
ครับ
ใส่รองเท้าแตะบ่อยหรือเปล่า
บ่อยครับผมเป็นคนที่ถ้าเลือกได้เนี่ยจะชอบใส่รองเท้าแตะไม่ชอบใส่ผ้าใบคือแบบส่วนตัวแบบชอบรักสบายนิดนึงครับเวลาแบบไปเดินห้างอะไรเงี้ยไปกับเพื่อนก็จะชอบใส่รองเท้าแตะแล้วโดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยผมว่าเทรนด์รองเท้าแตะผมว่ามันมาแรงมากนะฝนมันตก
ครับ อ่า อ๋อ อ่าใช่
ใส่กันแบบ เราแบบแล้วอันนี้มันเป็นแฟชั่นด้วยเป็นสีสีอะไรเงี้ยยิ่งชอบ
ครับ คล่องตัวนะฮะ
ใช่ครับผม
พี่พี่สื่อลองจับ
Spider อะไรนะพี่
นี่นะฮะเท่ๆนะนี่หัวแม่เท้าหรือหัวปลาดุกครับเนี่ย
ครับผม โอ้โหย้ายใหญ่เลยนะ
ขอแซวหน่อยหล่อ
แหมเตะบอลเตะบอล
แต่พอ
ครับผม
แต่ตอนนี้โป้งแหกแล้วครับ
โอ้นิดหน่อยครับนิดหน่อยครับ
ก็อยู่กับเราแล้วนะนี่ก็คือพรีเซนเตอร์คนใหม่นะครับวัยรุ่นวัยโจแล้วก็บอกว่าตอนนี้หล่อที่สุดในวงการแล้วด้วยนะครับของก้าวของเรา
ครับผม
ได้ครับชูรองเท้าแตะว่า
แต่รองเท้าพี่ไว้พี่หลายรอบแล้วฮะโอ้ขอโทษ
รับครับรับ
ครับผม
สำหรับตอนนี้เดี๋ยวเรามาเปิดงานกันอย่างเป็นทางการดีกว่านะครับผมต้องขออนุญาตรบกวนท่านผู้บริหารของเราขึ้นมาบนเวทีอีกสักรอบหนึ่งด้วยนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับอีกสักรอบหนึ่งนะครับ
ครับ
คุณสุรชัยนะครับและคุณประพัฒน์กิจกำจายของเรานะครับขึ้นมา เรียกว่าเปิดงานอย่างเป็นทางการนะครับเดี๋ยวเชิญตรงกลางนะฮะเก้าครับตรงนู้นครับ
ยินด้วยนะฮะ
ปึ๊บฟ้านะฮะ เอาละครับพร้อมกันหมดนะฮะข้างล่างก็พร้อมกันนะครับตอนนี้ยอดมนุษย์ของเราก็พร้อมแล้วความเหนียวหนึบก็พร้อมแล้วนะครับใยแมงมุมก็พร้อมแล้วฟังสัญญาณจากผมให้ดีๆนะครับจะเคาน์ดาวน์พร้อมกับปล่อยใยแมงมุมพร้อมๆกันนะครับได้เวลาใยแมงมุมออกมาละวาดกันแล้วนะครับนับห้า สี่ สาม สอง หนึ่งไปครับ เปิดตัวเป็นทางการแล้วครับ